สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะเออมองข้ามไปนะครับ แต่จริงๆ มันส่งผลกับชีวิตเราไม่น้อยเลย เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือ แนวทางการพิจารณารายงาน อี ไอ เอ หรือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับพวกโครงการอาคาร การจัดสรรที่ดิน แล้วก็บริการชุมชนในบ้านเรานี่แหละครับ เรามีเอกสารหลักเลยนะครับ เป็นแนวทางฉบับล่าสุด สิงหา หกสิบเจ็ด นี่เอง จากสผหรือสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาเป็นเอ่อเหมือนเป็นไกด์ให้เราคุยกันวันนี้ เป้าหมายเราวันนี้ไม่ใช่แค่อ่านเอกสารให้ฟังนะครับ แต่เราอยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญออกมา ว่าจริง ๆ แล้วคณะกรรมการผู้ชำนาญการ หรือคชกเนี่ยเขาดูอะไรกันแน่ ประเด็นไหนที่แบบว่าสำคัญมากๆ เป็นจุดชี้ขาดเลย ว่าโครงการนี้จะได้ไปต่อ หรือต้องกลับไปแก้ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า เออ การพัฒนาเมืองกับการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะไปด้วยกันได้ยังไงจริง ๆ และแน่นอนครับ วันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราคุยเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อย ให้มันเข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยครับทำไม
ที่ระบุไว้ในคำนำของแนวทางเลยนะคะ ก็คือเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานและความสอดคล้องนะคะ ในการพิจารณาของคชกทั้ง สิบสาม คณะ คือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการตีความ หรือว่าให้น้ำหนักในบางประเด็นเอ่อแตกต่างกันไปบ้าง การมีแนวทางกลางฉบับนี้ออกมา ก็เหมือนเป็นการตั้งธงหลักๆ ร่วมกันนะคะทำให้กระบวนการมันชัดเจนขึ้น ยุติธรรมขึ้นด้วย ทั้งกับฝั่งผู้พัฒนาโครงการเอง แล้วก็ในมุมของการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อ เหมือนสร้างกติกาให้เคลียร์ๆให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ลดความเอ่อความเหลื่อมล้ำในการพิจารณา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่สร้างมาตรฐานนะคะ แต่ยังช่วยให้เห็นภาพรวมด้วยว่า การพัฒนาโครงการไม่ว่าจะเป็นอาคารสูง คอนโด หมู่บ้าน โรงแรม โรงพยาบาล คือมันต้องสมดุลกับการดูแลสิ่งแวดล้อมสังคมรอบข้างยังไงบ้าง แล้วที่น่าสนใจคือแนวทางนี้เขาก็บอกชัดนะคะว่าเป็นเกณฑ์เบื้องต้น
เกณฑ์เบื้องต้น
ใช่ค่ะ หมายความว่าคชกก็ยังสามารถพิจารณาประเด็นเฉพาะเจาะจงเพิ่มเติมได้อีกตามลักษณะโครงการหรือว่าสภาพพื้นที่นั้นๆ ไม่ได้แบบแข็งทื่อจนปรับใช้ไม่ได้เลยค่ะ
ครับครับ แล้วพวกคำนิยามต่างๆ ที่ให้ไว้ล่ะครับ เช่น ขนาดอาคารนู่นนี่นั่น หรือการจัดสรรที่ดินมันสำคัญยังไงเหรอครับ
อันนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะมันเป็นจุดสตาร์ทเลยว่า โครงการไหนเนี่ยต้องเข้ากระบวนการ อี ไอ เอ บ้าง อย่างเช่นนิยาม อาคารสูงคือ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป อาคารขนาดใหญ่พื้นที่รวมเกิน สองพัน ตารางเมตร หรือสูง สิบห้า เมตร แล้วพื้นที่เกิน พัน อาคารขนาดใหญ่พิเศษ พื้นที่รวมตั้งแต่ หมื่น ตารางเมตรขึ้นไป หรือการจัดสรรที่ดินตามกฎหมายจัดสรรที่ดินพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อะไรแบบนี้ค่ะ ความชัดเจนตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้รู้ว่าใครต้องทำ อี ไอ เอ บ้าง แล้วต้องทำตามเกณฑ์ไหนค่ะ
โอ้ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นตัวคัดกรองเบื้องต้นเลย ทีนี้พอรู้แล้วว่าต้องทำ อี ไอ เอ เนี่ย ขั้นตอนการพิจารณามันเหมือนกันทุกโครงการเลยไหมครับ หรือว่ามีแยกตามสถานะโครงการด้วย
มีความแตกต่างกันค่ะ แนวทางนี้เขาก็ระบุรูปแบบการพิจารณาไว้หลายกรณีเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ โครงการใหม่ อันนี้ก็พิจารณาตามแนวทางนี้เป็นหลักเลยค่ะ สอง คือโครงการส่วนขยาย อันนี้จะเน้นเปรียบเทียบกับของเดิมนะคะ ดูว่าส่วนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันกระทบอะไรต่างไปจากเดิมไหม แล้วที่สำคัญเลยคือ โครงการเดิมน่ะทำตามมาตรการที่เคยให้ไว้ตอนขอ อี ไอ เอ ครั้งก่อนหรือเปล่า
อ๋อ ต้องเช็คของเก่าด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกรณีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการ คือถ้าโครงการที่เคยผ่าน อี ไอ เอ ไปแล้ว มีปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย ก็จะดูเฉพาะส่วนที่เปลี่ยนไปค่ะ ว่ากระทบอะไรเพิ่มไหม เทียบกับแผนเดิม แล้วก็ดูผลการทำตามมาตรการเดิมประกอบไปด้วยค่ะ
ฟังดูก็สมเหตุสมผลดีนะครับ แต่มีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเกิดมีคนแอบสร้างไปก่อน หรือทำไปบ้างแล้ว ค่อยมายื่น อี ไอ เอ ล่ะครับ แนวทางนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ แล้วแนวทางก็ให้ความสำคัญมากค่ะ กรณีที่เรียกว่าดำเนินการก่อนได้รับความเห็นชอบเนี่ยคชกต้องดูดูประวัติโครงการเลยค่ะ ลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด ต้องตรวจสอบเลยว่าทำตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมพรบปี หกสิบเอ็ด หรือเปล่าอย่างเข้มงวดเลย แล้วก็ต้องประเมินผลกระทบส่วนที่ทำไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็กำหนดมาตรการสำหรับส่วนที่เหลือให้มันเข้มข้นขึ้นไปอีก ที่สำคัญคือ ถ้าพบว่ามีการก่อสร้างโดยไม่มีใบอนุญาตจากหน่วยงานอื่น เช่น อบต หรือเทศบาล ก็ต้องแจ้งให้หน่วยงานนั้นๆดำเนินการตามกฎหมายด้วยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนพยายามจะดึงโครงการที่อาจจะหลุดขั้นตอนไปให้กลับเข้าระบบให้ได้ แต่ก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไปก่อนหน้าด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นความพยายามสร้างกลไกกำกับดูแลให้มาตรการสิ่งแวดล้อมมันศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะคะ บังคับใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอื่น ๆ เช่น การขอยกเลิกรายงาน ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้พัฒนานะคะ หรือการตรวจสอบแบบแปลน รายการคำนวณต่าง ๆ ที่ต้องมีวิศวกรสถาปนิก ลงนามรับรองด้วยค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมกระบวนการพิจารณาแล้ว ทีนี้มาดูที่ตัวเนื้อหาของรายงาน อี ไอ เอ กันบ้างครับ โครงสร้างหลักๆ ที่คชกต้องพิจารณาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เริ่มจากบทแรกๆก่อนเลย
ได้ค่ะ บทที่ หนึ่ง หรือบทนำนะคะ อันนี้จะเป็นการปูพื้นให้เห็นภาพรวมโครงการทั้งหมดก่อนเลยค่ะ หัวใจสำคัญที่คชกจะมองหาก็คือ อย่างแรก ความเป็นมาวัตถุประสงค์ โครงการนี้คืออะไร อยู่ที่ไหน ขนาดเท่าไหร่ทำไมต้องทำ แล้วทำไปเพื่ออะไร ต้องชัดเจน สมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็อีกจุดที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ คือการประเมินทางเลือกหรือ alternatives assessment
อ๋อ อันนี้เองที่ต้องเสนออย่างน้อย สาม ทางเลือก
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เสนอแผนที่ตัวเองอยากทำอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องแสดงให้เห็นว่าได้พิจารณาทางเลือกอื่นมาแล้ว อย่างน้อย สาม ทางเลือก ซึ่งรวมถึงทางเลือกที่ไม่ทำโครงการเลย หรืออาจจะทำในรูปแบบอื่น สถานที่อื่น แล้วก็มีเกณฑ์เปรียบเทียบ มีการให้คะแนน ข้อดี ข้อเสีย ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดของแต่ละทางเลือกด้วยค่ะ เพื่อจะบอกว่าทางเลือกที่เสนอมาเนี้ยมันเหมาะสมสุดแล้ว กระทบสิ่งแวดล้อมน้อยสุดแล้วจริง ๆ
โอ้เรื่องประเมินทางเลือกนี่น่าสนใจมากเลยครับ แสดงว่ามันบังคับให้ผู้พัฒนาต้องคิดให้รอบด้านจริง ๆ ตั้งแต่ต้นเลย ไม่ใช่แค่ดันแผนเดียวที่ตัวเองอยากทำ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นนกลไกสำคัญเลยที่บีบให้ต้องมองรอบๆก่อน คิดถึงผลกระทบ ความเป็นไปได้อื่นๆ ก่อนจะทุ่มทำแผนหลักไป นอกจากนั้นในบทนำก็ต้องระบุขอบเขตการศึกษา ปกติก็รัศมี หนึ่ง กิโลเมตรรอบโครงการนะคะ วิธีการศึกษาแล้วก็แผนการก่อสร้างคร่าวๆด้วยค่ะ
ครับผม จากนั้นปูพื้นในบทนำไปแล้ว ก็มาถึงส่วนที่ลงรายละเอียดโครงการแบบ โอ้โห เต็มๆเลยในบทที่ สอง ซึ่งดูเหมือนข้อมูลจะเยอะมากเลยนะครับ มีประเด็นไหนที่ถือเป็นหัวใจสำคัญ หรือเป็นจุดที่โครงการมักจะพลาด หรือสะดุดกันบ่อยๆ บ้างครับ
ค่ะ บทที่ สอง รายละเอียดโครงการนี่คือเหมือนเป็นพิมพ์เขียวของโครงการเลยค่ะ ข้อมูลจะเยอะมากๆจริง ๆ แต่ถ้าจะให้สกัดจุดสำคัญสำคัญที่คชกมักจะเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะคะ ก็น่าจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ประมาณนี้ค่ะ กลุ่มแรกเลยคือความถูกต้องชัดเจนของที่ตั้งโครงการแล้วก็เรื่องสิทธิ์ในที่ดินค่ะ อันนี้เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก คือที่ดินเป็นของใคร เอกสารสิทธิ์ถูกต้องไหม มีภาระผูกพันอะไรหรือเปล่า ทางเข้าออกชัดเจนไหม ถ้าเป็นทางภาระจำยอมต้องจดทะเบียน สภาพใช้ได้จริงไหม แล้วก็ต้องแจ้งผู้ซื้อด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนโดหรือบ้านจัดสรรเนี่ย เจ้าของโครงการต้องมีกรรมสิทธิ์ หรืออย่างน้อยก็สัญญาจะซื้อจะขายก่อนนะคะ แล้วก็ห้ามทำสัญญาขายห้องหรือขายที่ดินก่อนที่จะโอนกรรมสิทธิ์เด็ดขาดเลยค่ะ ตรงนี้พลาดไม่ได้เลย
ครับ อันนี้พื้นฐานแต่สำคัญจริง
กลุ่มที่ สอง คือความสอดคล้องกับกฎหมาย แล้วก็ผังเมืองค่ะ คือโครงการต้องไม่ขัดกับกฎหมายควบคุมอาคาร ผังเมือง หรือประกาศเขตคุ้มครองสิ่งแวดล้อม หรือกฎหมายเฉพาะอื่น ๆ เช่น กฎหมายโรงแรม โรงพยาบาล ต้องมีตารางเปรียบเทียบให้เห็นชัด ๆ เลยค่ะว่า โครงการออกแบบมาเนี่ยสอดคล้องกับข้อกำหนดทุกอย่างไหม เช่น ระยะร่น ความสูง อัตราส่วนพื้นที่อาคารต่อที่ดินหรือ เอฟ เอ อาร์ พื้นที่ว่างหรือ โอ เอส อาร์
ต้องเอ๊ะ ตามกฎหมายว่างั้นเถอะครับ
ที่มันสอดคล้องกับเอกลักษณ์ท้องถิ่น โดยเฉพาะถ้าอยู่ในพื้นที่อ่อนไหว พื้นที่คุ้มครองค่ะ หรือการออกแบบอาคารที่อยู่ริมน้ำก็ต้องมีระยะเว้นทำรั้วโปร่งๆ ไม่ไปบดบังทัศนียภาพเขา แล้วก็เรื่องการจัดการพื้นที่สีเขียวค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้ให้ครบตามเกณฑ์ เช่นอย่างน้อย หนึ่ง ตารางเมตรต่อคนหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ว่างตามกฎหมาย แต่ต้องเป็นพื้นที่สีเขียวที่มันใช้งานได้จริง มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่หย่อมเล็ก ๆ หรือไปปลูกบนโครงสร้างใต้ดินที่รากต้นไม้ไปต่อไม่ได้อะค่ะ
ประเด็นเรื่องพื้นที่สีเขียวนี้น่าสนใจนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่ต้องดูคุณภาพด้วยใช้ประโยชน์ได้จริง
ใช่ค่ะ เพราะมันมีผลต่อคุณภาพชีวิตคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มที่สำคัญมากๆ คือกลุ่มระบบสาธารณูปโภค แล้วก็การจัดการผลกระทบค่ะ อันนี้เหมือนเป็นเส้นเลือดของโครงการเลยนะคะ
ระบบสาธารณูปโภคมีอะไรบ้างครับ
แบบได้มาตรฐานไหม ป้องกันการปนเปื้อนยังไง แล้วก็น้ำเสียค่ะ อันนี้ต้องประเมินเลยว่าจะมีน้ำเสียออกมาเท่าไหร่ ระบบบำบัดต้องมีประสิทธิภาพพอไหม ต้องบอกประเภทขั้นตอนขนาดการดูแลรักษาด้วยนะคะ แล้วน้ำทิ้งสุดท้ายเนี่ยต้องได้มาตรฐาน แล้วที่สำคัญคือจะระบายไปที่ไหน แหล่งรองรับเนี่ยเขารับไหวไหม ต้องมีหลักฐานการอนุญาตนะคะ ไม่ใช่แค่คิดจะต่อท่อลงคลองสาธารณะเฉยๆไม่ได้ค่ะ
ครับ เรื่องนี้เจอปัญหากันบ่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องขยะค่ะ ต้องประเมินปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้น มีแผนจัดการตามหลัก สาม R's หรือ Reduce Reuse Recycle หรือแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy ด้วย มีการคัดแยกไหม จัดเก็บถูกสุขลักษณะหรือเปล่า ห้องพักขยะนี่ต้องระบายอากาศดี จัดการน้ำเสียจากห้องพักขยะได้ด้วย แล้วก็ต้องเช็คด้วยว่าท้องถิ่นเขามีความสามารถกำจัดขยะประเภทนั้นๆ ปริมาณนั้นๆไหวไหม โดยเฉพาะขยะติดเชื้อหรือขยะอันตรายจากโรงพยาบาล อันนี้ต้องมีระบบจัดการตามกฎหมายเข้มงวดเลยค่ะ
แล้วเรื่องน้ำท่วมล่ะครับ เห็นเป็นปัญหากันเยอะ
ค่ะ เรื่องการระบายน้ำฝน อันนี้ก็สำคัญมาก ระบบต้องออกแบบไม่ให้น้ำท่วมขังในโครงการตัวเองนะคะ แล้วก็จุดสำคัญมากๆ คืออัตราการระบายน้ำออกจากโครงการต้องไม่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับก่อนมีโครงการ
อ๋อ ห้ามระบายเพิ่ม
ใช่ค่ะ ถ้าคำนวณแล้วมันจะเพิ่มขึ้น ต้องมีบ่อหน่วงน้ำหรือ detention pond เพื่อชะลอการไหลไม่ไปสร้างภาระเพิ่มให้ระบบระบายน้ำสาธารณะเดิมที่อาจจะแย่อยู่แล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ ในบทที่ สอง
ก็จะมีเรื่องความปลอดภัยแล้วก็จราจรค่ะ ระบบป้องกันอัคคีภัย แผนอพยพต้องชัดเจน ใช้ได้จริง จุดรวมพลต้องพอเพียง ต้องคิดถึงผู้ใช้รถเข็นหรือเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วยนะคะจำนวนที่จอดรถ อันนี้ก็ต้องเพียงพอต่อพฤติกรรมจริงนะคะ ไม่ใช่แค่ขั้นต่ำตามกฎหมาย ระบบจราจรภายในต้องคล่องตัว ไม่ใช่สร้างปัญหารถติดเพิ่มตรงทางเข้าออกค่ะ
ฟังดูแล้วบทที่ สอง นี่คือการตรวจสอบแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ว่าโครงการนี้คิดมาดีพอหรือยัง ทั้งในแง่กฎหมาย เทคนิค และก็ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม โดยเฉพาะเรื่องสาธารณูปโภคที่ว่ามา ดูจะเป็นจุดเปราะบางเหมือนกัน ถ้าจัดการไม่ดีนี่ปัญหาบานปลายได้ง่าย ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ การพิจารณาในบทนี้ถึงต้องละเอียดมากๆ เพราะถ้าข้อมูลตรงนี้มันไม่แน่น ไม่ชัดเจน หรือวางแผนมาไม่ดีพอเนี่ย มันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อไปเลยค่ะ ในส่วนของการประเมินผลกระทบ และก็การกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขด้วยค่ะ
ครับผม พอเราเข้าใจรายละเอียดโครงการอย่างถ่องแท้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการมองไปรอบๆ ตัวโครงการใช่ไหมครับ คือการศึกษาว่าสภาพแวดล้อมเดิมๆแถวนั้นเป็นยังไง
ฐานหรือ baseline ก่อนที่โครงการจะเริ่มอะค่ะ เพื่อให้รู้ว่าของเดิมเป็นยังไง มีประเด็นอะไรที่อ่อนไหวบ้าง จะได้ประเมินผลกระทบในบทต่อไปได้แม่นยำขึ้น ข้อมูลก็ต้องเป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ต้องครอบคลุมสี่ด้านหลักๆ คือ หนึ่ง คือด้านกายภาพค่ะ ก็พวกสภาพพื้นที่ ดิน น้ำ อากาศ เสียง อันนี้ต้องมีการตรวจวัดคุณภาพอากาศนะคะ เช่น ฝุ่น พี เอ็ม สิบ พี เอส พี แล้วก็ระดับเสียง อย่างน้อย สาม วันให้ครอบคลุมทั้งวันธรรมดาวันหยุดด้วยค่ะ สอง คือด้านชีวภาพ พวกพืชพันธุ์สัตว์ป่าระบบนิเวศ ถ้าอยู่ใกล้ป่าหรือแหล่งน้ำสำคัญสำคัญก็ต้องสำรวจละเอียดตามหลักวิชาการเลยค่ะ สาม คือคุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ ก็เช่น ชุมชนแถวนั้นใช้น้ำยังไง ระบบกำจัดขยะหรือบำบัดน้ำเสียเดิมเป็นยังไง มีปัญหาน้ำท่วมอยู่แล้วไหม การจราจรเป็นยังไง การใช้ที่ดินรอบๆข้าง แล้วก็ สี่ คือคุณค่าต่อคุณภาพชีวิตค่ะ ก็คือสภาพสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข ความปลอดภัย แหล่งท่องเที่ยว โบราณสถาน ทัศนียภาพ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ผลการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่อะค่ะ ต้องนำเสนอให้ชัดเจนเลยว่า มีใครกังวลเรื่องอะไรกันบ้าง
เอ้า การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนี่ ถือเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลพื้นฐานเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เพราะเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่เนี่ยคือข้อมูลสำคัญมาก ๆ ที่บอกว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขากังวล หรืออะไรคือคุณค่าที่เขาให้ความสำคัญ ซึ่งมันอาจจะไม่ปรากฏในข้อมูลทางเทคนิคอื่น ๆ ก็ได้ การมีข้อมูลพื้นฐานที่ดี ครบถ้วน แล้วก็สะท้อนเสียงประชาชนได้เนี่ยจึงเป็นรากฐานสำคัญของการประเมินผลกระทบที่น่าเชื่อถือค่ะ
เอาล่ะครับพอเรามีทั้งรายละเอียดโครงการในบทที่ สอง แล้วก็ข้อมูลสภาพแวดล้อมเดิมในบทที่ สาม แล้วก็มาถึงขั้นตอนการคาดการณ์ผลกระทบในบทที่ สี่ ใช่ไหมครับ ว่าโครงการนี้จะไปเปลี่ยนแปลงอะไร หรือสร้างปัญหาอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ บทที่ สี่ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ก็คือการนำข้อมูลจากบทที่ สอง กับบทที่ สาม มาวิเคราะห์รวมกันค่ะ ว่าโครงการเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง ทั้งทางบวก ทั้งลบนะคะ ทั้งทางตรง ทางอ้อม ทั้งในระยะก่อสร้าง แล้วก็ระยะดำเนินการ ก็ต้องพิจารณาผลกระทบต่อทรัพยากรทุกด้านที่เราสำรวจมาในบทที่ สาม เลยค่ะ อย่างเช่น ผลกระทบต่อกายภาพ ก็เช่น ฝุ่น เสียง ความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้าง อันนี้ต้องประเมินเทียบกับมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีแนวทางประเมินความเสี่ยงเรื่องฝุ่นโดยเฉพาะด้วย การเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ การทรุดตัวของดิน โดยเฉพาะถ้าก่อสร้างใกล้ๆตึกอื่น ผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ การระบายน้ำ ผลกระทบต่อชีวภาพ การสูญเสียพื้นที่สีเขียว การรบกวนสัตว์ป่า หรือระบบนิเวศแหล่งน้ำ ผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ เช่น การแย่งใช้น้ำ การเพิ่มภาระให้ระบบบำบัดน้ำเสีย หรือกำจัดขยะของท้องถิ่น ปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะรุนแรงขึ้น หรือปัญหาจราจรติดขัด แล้วก็ผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตค่ะ เช่น ผลกระทบต่อวิถีชีวิต สังคม เศรษฐกิจ สุขภาพ ความปลอดภัย ทัศนียภาพ อย่างเช่น การไปบดบังวิวอาคารสำคัญ หรือทิวทัศน์สวยๆ แล้วก็ต้องตอบประเด็นข้อกังวลต่างๆ ที่ได้มาจากการรับฟังความคิดเห็นด้วยนะคะ
การประเมินตรงนี้คือการคาดการณ์ไปข้างหน้า โดยใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ เป็นการคาดการณ์เชิงวิทยาศาสตร์ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันอาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง สิ่งสำคัญคือต้องคาดการณ์บนพื้นฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ระบุความรุนแรง ขอบเขต แล้วก็ระยะเวลาของผลกระทบให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับผม หลังจากประเมินแล้วว่าจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องมาถึงส่วนของการจัดการกับผลกระทบเหล่านั้น ซึ่งอยู่ในบทที่ ห้า ใช่ไหมครับ ส่วนนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับ เพราะดูเหมือนในโครงร่างจะพูดถึงสั้น
จริง ๆ แล้วบทที่ ห้า มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบเนี่ย คือหัวใจสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นเลยนะคะ เพราะมันคือบทสรุปแล้วค่ะว่า โครงการจะรับผิดชอบต่อผลกระทบที่ตัวเองอาจจะก่อขึ้นอย่างไรบ้าง มาตรการที่เสนอมาเนี่ยต้องชัดเจนแล้วก็ปฏิบัติได้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่เขียนลอยๆ ว่าจะทำแต่ต้องระบุเลยว่าจะทำอะไรยังไง เมื่อไหร่ ใครรับผิดชอบ ต้องสอดคล้องกับผลกระทบด้วยนะคะ คือต้องแก้ปัญหาที่ประเมินไว้ในบทที่ สี่ ให้ตรงจุด แล้วก็ต้องมีแผนติดตามตรวจสอบค่ะ อันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆ มาก ๆ คือจะรู้ได้ยังไงว่ามาตรการที่เสนอไปน่ะมันได้ผลจริง ต้องมีแผนติดตามที่ชัดเจน มีตัวชี้วัด มีความถี่ในการตรวจวัด มีการรายงานผล แล้วก็ต้องมีแนวทางแก้ไขด้วย ถ้าเกิดพบว่ามาตรการมันไม่ได้ผลตามที่คาดหวังไว้
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่เสนอมาตรการสวยๆ แต่ต้องมีกลไกมาตรวจสอบความสำเร็จด้วยไอ้เรื่องติดตามตรวจสอบเนี่ยแหละครับ ที่คนมักจะกังวลกันมาก ว่าสุดท้ายแล้วทำจริงตามที่บอกไว้หรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ ความท้าทายมันมักจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ การนำมาตรการไปปฏิบัติจริง แล้วก็การติดตามตรวจสอบอย่างจริงจังในระยะยาว แนวทางก็พยายามให้มีโครงสร้างการนำเสนอที่ชัดเจนนะคะ มีตัวอย่างตาราง ห้าหนึ่งห้าสอง ให้ดูด้วย เพื่อให้มันง่ายต่อการติดตาม แต่ประสิทธิผลจริง ๆ ก็ขึ้นอยู่กับการบังคับใช้ แล้วก็การตรวจสอบอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการจัดการข้อร้องเรียนที่ต้องมีระบบชัดเจนด้วยค่ะ
พอฟังทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า แนวทางการพิจารณา อี ไอ เอ เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารกองกองหนึ่ง แต่มันเป็นกระบวนการที่พยายามสร้างสมดุล ระหว่างการพัฒนาที่ก็จำเป็น กับการปกป้องสิ่งแวดล้อม แล้วก็คุณภาพชีวิตของชุมชน มันคือการบังคับให้โครงการต้องคิดอย่างรอบคอบมาก ๆ ตั้งแต่เลือกที่ตั้งออกแบบจัดการทรัพยากร ไปจนถึงการรับผิดชอบต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันคือกรอบที่พยายามทำให้การพัฒนาเป็นไปอย่างยั่งยืนมากขึ้น ถึงแม้ในทางปฏิบัติอาจจะยังมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่ก็นับว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการกลั่นกรองโครงการต่างๆ ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยครับ วันนี้เราได้เห็นโครงสร้างความเชื่อมโยงของกระบวนการพิจารณา อี ไอ เอ สำหรับโครงการอาคารบริการชุมชนชัดเจนขึ้นมากเลยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับ
ค่ะ ดิฉันขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นข้อคิดไว้นิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากการทำตามเกณฑ์เพื่อลดผลกระทบเชิงลบแล้วเนี่ย มันน่าสนใจนะคะว่าโครงการพัฒนาเหล่านี้จะสามารถคิดไปอีกขั้นได้ไหม คือการออกแบบที่ส่งเสริม หรือสร้างคุณค่าเชิงบวกให้กับสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบได้อย่างไรบ้าง เช่น การสร้างพื้นที่สีเขียวที่มันสร้างสรรค์กว่าเดิม การใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริง ๆ หรือการเข้าไปมีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนรอบข้างอย่างจริงจัง เพื่อเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ก่อมลพิษที่ต้องจัดการ ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเชิงบวกได้นะคะ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ จากแค่ลดผลกระทบไปสู่การสร้างผลบวกเลย ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับ หวังว่าการพูดคุยของเราจะช่วยให้เรามองโครงการพัฒนาต่างๆ รอบตัวด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ